ทำไมบางทีเราพักผ่อนนอนหลับเต็มที่แล้วยังมีอาการง่วงมึนสมองตื้อหลงลืม เพราะว่าสมองน่ะไม่ได้ต้องการแค่การนอนหลับพัก แต่ยังต้องการสารอาหารเพื่อช่วยซ่อมแซมเซลล์ประสาทและการเชื่อมต่ออีกจำนวนมากเลยค่ะ วันนี้หมอจึงจะมาบอกสารอาหารที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วนะคะว่าดีต่อสมองไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกก็คือโอเมก้า 3 DHA นะคะ ช่วยในการสร้างเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์ประสาทนะคะ โอเมก้า 3 เนี่ยช่วยให้เราโฟกัสดีขึ้นนะคะ ลดอาการหลงลืมและลดความเสี่ยงของอัลไซเมอร์ได้ค่ะ ต่อมาก็คือวิตามิน B รวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิตามิน B 1 62 อันนี้จะช่วยในการทำให้เส้นประสาทเนี่ยส่งสัญญาณได้ดีขึ้นค่ะ ช่วยลดอาการชาอาการอ่อนล้าได้ค่ะ ต่อมาแมกนีเซียมนะคะ ช่วยผ่อนคลายตามธรรมชาติค่ะ ช่วยเรื่องความจำ การนอน และลดความวิตกกังวลค่ะ แล้วก็โคลีนนะคะ มีในไข่แดงนะคะจำเป็นมากในการสร้างสารสื่อประสาทนะคะ อันนี้ช่วยลดอาการสมาธิสั้นทำให้สมองปลอดโปร่งความจำดีค่ะ แล้วก็เลซิตินนะคะ ก็มีในไข่แดงเช่นกันค่ะ เป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ประสาทนะคะ สุดท้ายอย่าลืมสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยลดการอักเสบ แล้วก็ช่วยให้โฟกัสดีขึ้นลด brain fog นะคะ สารเหล่านี้มีในพืชสีๆค่ะ เช่นเบอร์รี่สีส้ม สีม่วง สีเข้มๆ มะเขือเทศต่างๆนะคะ รวมถึงพวกพืชสีเขียวเข้ม เช่นบรอกโคลีผักโขมและชาเขียว